จักแนวใด
เอ้าแดงขนาดโลด
หลายคนโมนเนาะเซลๆ
ครับแม่น
เออ
ม่วนพวดหมูจะบ่มาใกล้แถวนี้
มันยาก
เนี่ยเคยตำหงสุกินเลย
โอ้สีขาวขนาดเนาะ
แม่นอะไรเนี่ย
คันอยากให้เหลือใช้หน้าเตยหลายๆโลด
ลายแล้วมันจะเป็นลาบสดเลย
เออพอดีพอดีสิเหลือเราไปเฮ็ดแจวไว้เฮ็ดแจว
พาดไอ้พาดมี่พาดเดือน
เออ
มาเพิดยังเหลือแต่พาดกล้อง
ประมาณนี้เนาะ
เอ้อสบายดีตอนเช้ามื้อนี้กะตอนเช้ามื้อนี้กะตื่นมากะไม่ได้ไปหาลัดเช้าเลยได้ทุกคนเลยหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้อยู่ให้กินแล้วก็พาเดียวไปหาน้ำหมูมื้อนี้นะทีมงานเราก็ตื่นหลายคนแล้วเลยยังผ่านกองแล้วก็ยังสามในผ่านไปท่านมา ไปหาการแต่เมื่อคืนนี้แหละ อืมมื้อนี้บ่ได้ไปหาลัดเสาเลยทุกคนเลยตื่นนอนมากะทีมงานว่าเอาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ผ่านเติงไปสิไปพาไปหาน้ำหมูทุกคนเลยมื้อนี้นะเออเมื่อคืนนี้เขาไปการมาได้ไก่ตัวหนึงกินข้าวกินไปเลยแล้วก็สิได้ไปหาน้ำหมูเลยมื้อนี้นะอืมตอนนี้ทีมงานเราก็ตื่นมาเลยไปเบิ่งไปก่อนเพิ่นได้พี่เลย
แก่ก็ยากเนาะกับมือนี่เขาเราได้เรื่อง
ง่ายง่ายอุทธรณ์นี่ก็บ่เสือเป็นผิดมันยังให้คำต่อ
เกต
อยากถามยาเลยถามขามมือได้อันนี้เถอะ
มันใหญ่นะบอกไว้แต่ซอยจุแล้ววะ
ได้ไปเลยแต่ผ่าน
บ่แต่แต่ก่อนยังง่าย
ได้แต่ไก่
ฮะ
แต่คันลบออกสอง
ตัวหนึง
ได้ไก่ตัวหนึ่ง
สามคลิปนี่ยาก
ได้ไปแต่ไก่
ขอ ขอไป
ได้ไปเลย
สามสี่ชั่วโมงบ่ได้แล้วเนาะอะไรเป็น
แก้แล้วนะ
หมูวาย
ทำเซนเซอร์เซนเซอร์บ่ได้
อืมหมูไว้ตัวหนึ่ง
เปลี่ยนชื่อเป็นยังบ่ได้แล้วก็เนาะ
เลือดไปเลยเลยนะ
ลบพิมพ์ตัดใหม่
เลือดอันไก่
ควาย
ชิเลิกไก่เลย
เด้อ
หาไกลเลยเนาะ
เป็นไปลองไก่เพิ่น
ตัวแมวตัวเถิก
เถิกได้แต่ตัวเถิกโซนนี้นะ
ทิมแต่คน
สวัสดีนายพาน
อ่าสบายดี
ว่าทิมแต่คนเหรอ
พันไปเลยเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ฟันเพียงได้
โอ้ยานอนป่าเยอะพันดี
มันแจ้งอะไรจะมา
ครับคือมันขึ้น
สบายดีตะพันใหญ่
โอ้สบายดีสบายดี
ว้าตัวเป็นเลือทางขนาดเลย
ทางดีหมดมาบ้านเขตบ้านเจ้านะ
ต่างเดียว ต่างดีเบิดเนาะ
ทางดีหมด
อืมโอ้
สุดยอดทาง
ในพานใหญ่
ผ่านเติง
ได้ ได้แต่แอนเดียวเนาะหากเห็นหน้ามื้อนี่เห็นตอนเช้าเลยจะจัดเลยนี่
เป็นได้ขายอยู่ที่ขายอยู่ที่เนาะ
โอ้รอรอเลย โอ้ผู้สาวน้อยมักเลยนี่
อืม
เขาถามอยู่ยั่วๆถามหาข่อยอยู่บ้าน
เออ
อืม
เขาว่าจ่ายหรือบ่คาเบียร์เขาว่า
กินนี่ครับเพลงครับเปล่า
บ่เขาโทรหาเขามาหยัวเอาเงินเด้
เล่าอันไหน
เขามาหยัวเอาเงินเรา
เออ
หักหายเงินกันเลยมันสิ
เห็นได้เสีย
เนี่
ใส่ผู้เดียว
เงินเสียเนาะ
ยไปเลย
บ่คือ
คันผู้
เออ
เงิน
สาวหน่อยละ
เงินตกปันเดียวเอา
แม่นละ
ใส่คู่คนเงิน
อืม
อันนี้เดี๋ยว
โอ้เอา
กินไหลออกได้นี่
เอาแต่เช้าแท้นี่
บ่ไหลออก
โมเมนต์บ่อัน
ไหลของเก่าออกได้มันจะไหลเลย
มีท้องมีหยังแล้วบ่ปอตัว
มีรุ่นนี้แหละเผาเอาออกได้ในพันตึงแล้วหำแต่เช้านี่
เต็มท้อง เต็มท้องใจตัวนั้นอี
หมดสี่มากเลย
โอ้เมียบ่าวไก่เห็นแต่ละเดือนมาจอบบ่
อืม
แม่นแหละป่าทีมงานบ่นอนเฮากับบ่ผมมานี่ผ่านตึงกันนอนอยู่ทุกคนเลยป่ารถสองคันบ่ได้โอ้อืมแถวนี้ก็ทีมงานนอน นอนอยู่รถก็มี นอนอยู่อู่ก็มีนะอื้อหือมีหมูตอดแน่อืมหมูหุ่งสุกเลยตัวนี้ว่ามีเบ็ดมีหยังนำได้รถอีตาไก่อันนี้นะ
บ่น่ะมันยกไปเลยบ่น่ะบ่บ่อยากเออเมื่อยเลย
ตะไก่
เมื่อยยัดเลย
ตะไก่
โต
เขาได้หมูตัวหนึงมาพระเจ้า
ตกตุ้ม
เออนั่นแหละนี่
นี่เอา
ก็เคยได้
หากินได้เลยได้อนะ
พาพาพา
เออ
ผ่ารู้แล้วอ่า
ชุกเลยชุกเลย
คักเลยคักเลยนี่
รถตัวนั้นนะ คิดว่าเอามาผ้ากินนั่นแหละ
หยัดเบือนคักละเอียดนะหยัดคัก
เออ
หยัดแล้วยื่นให้เจ้าเองจะเป็นในพานใหญ่เลย
เอา เออ
ปังยังคือเก่าบางสิบเศร้าบาทเมื่อหยัดเลย
โอ้ เออ
มอนอันหยัดแล้วบ่สนใจไพ่กับบ่มีผู้เป็นแหลงอะ
เออ
ยกจะมันมืดเลยปังตกทำมาในพานใหญ่บ่ปากบ่คู่หำเคยได้เลยมีได้เลยผมบ่เคยยิงปืนจากเมื่อยได้เมื่อยหยัดเลย
ยิงเองเลยบ่
ไปฮอดเจอคืนนี้นะ
ฮอดพู้นเลย
เห็นบ่หมูนะบ่
บ่
คือไปหาเน้น
บ่เห็นฝนตกเมื่อคืนอยู่พู้นน่ะ
คือคือว่าครบบักบกตบตบตบอยู่
กบแต่หัวค่ำไปตอนดึกแล้วฝนตกแล้วมันออก
เออ
ก็จะเจอโอ้ย
จักโมงมาคืนนี้
ตีสอง
พาแนดบ่ได้
อย่านอนนั่น
ไก่นะ
โย
อืม
ไก่บ่เลยไก่
เพื่อจะฮอดสองโมงแล้วเนาะมา
หมูน้อย
สองโมงปลาย
ปู้มะขามนี่ดีดีเนาะมะขามนี่เนาะ
แล้วโมงปลายเข้ามานะ ขายดีขนาด
เอามาแล้วก็ได้กินรส
พันนวดแล้วขึ้น
มามาช่วงไหนแม่นแหวคาร์บอน
โกยเมิดอ่าผู้สาวท้องบ่กินส้มดุแล้วนี่
จะกิน
โอ้เฮาได้พานใหญ่บ่หนึ่งเขาบ่
บอลพันนวด
ผัดโนด
ซุ่มไพ่เอาตอนนี้พันนวดแล้วเพิ่น
ประกาศบอกผมมาคืนนี้นะ
ไป
ได้ไปเลย
ได้แต่เมย
ได้ไป
อืม
ก็ไป
คนมีมารนั่นแหละคุณคนหมูอืมตะพากินเลยไปเลยเลยไปแต่แซ่บเลยนี่
บ่ตำ
เริ่มเสริมอยู่เลย
ตำฉันนี่
ไม่ได้ผ่านไปเลยบ่คืนนี้นะ
โอ้ย
เม็ดอิมซิมเลยบ่ได้พันหยังเลย
ยานพันธ์อันเห็นผู้ชายผู้สาวน้อยในบุ
บ่บ่โอ้ยบ่ได้เลย
เม
เว้าเพิ่นผู้สาวนี่คนคิงลุกจักมันเป็นอะไรตั้งบ่ได้ถือกันเลย
โอ้เป็นอะไร เป็นอะไรวิเถอะ
จักจังว่าบ่มัก
โอ้ยแม่นบ่
อันนี้แหละบ่มักอันนี้แหละว่าเพิ่นผู้สาวนี่โอ้ยอม
เหมาะ
เรื่องเอาห้อยเลย
เป็นแซ่บเนาะ
เราตำ
ตำกี่กับอันนอนเพไก่
อ่านั่นเพียไก่
เออกี่กับ
จักสิเป็นไรได้
ตำกับบุฮุงแน่
แม่น
โอ้เข้าท้าเลยเนาะ
จัดไป
แล้วบางมองที่มาผ่าน
มาเติง
เออ มันก็บ่คุ้มจักเทื่อแล้วเนาะ
ให้ จะไปเกิดให้ในบางมอนที่มาผ่านเขาอยู่ในจังเจ็บจังไข่เขา
มาเติง
อืม
แห้งบางมองที่มาผ่านใช่บ่
อืม
อยู่นอกแค่ไหนมันเลยเพอเวอร์ก็ดอก
ได้มาเติงดิ
เว้าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปบ่ได้จักอย่างเลย
บอกเรานะ
อันอันบองเรา
เออ
เขาขายอยู่พี่โตเท่าไหร่
ประมาณสามสามแสนสองแสนนี่แหละตัวนี้นะ
ชื่อกินนะ
เหนียวใช่ไหมนะอืมนี่เหนียวเหนียวน้ำไม่ย่างจำเหนียวแค่ไหน
คันให้ได้คันมาปลาก็ให้ได้ชัดก็แขวกวมตา เออง่าซ้ำบ้าแขวกวมตาโอ้ย
โอ้ย ง่าสามว่าจะเห็นห้อยมันก็พบแล้ว
บ่ บ่ได้กิน
มันบ่มีติ
เออ
มันสิมีบ่
เออ หายากเลย
ก็ให้โซคันคอกับคออันแขวกวมตา
บ่มีเลย
อืม
ง่าซ้ำบ้า
เออ
บ่ขนาด
เว้าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปบ่ได้
ขนาดบ่เห็นง่านี่ก็ยัน
มันบ่มีติง่าสามบะแขวกวมตาบ่ปลาไม่ว่ากวมจังหนึ่งมันบ่มีนะ
แลนแล้วนะคะเนนห้อยมันนะ อืม มีก็น้อยเนาะครับมันเออบ่ได้บ่มี
เยอะอยู่
อืมมีแต่เยอะแลนหนีเท่านั้น
กินไม่ได้นะ
บ่มีแล่นแค่อยากเบิ่ง
โหดไปเถอะ
คนนี้อย่างยิ่งตาเด้อคนนี้เดี๋ยวยิ่งกระโตมันเป็นก้นใช้คนนี้แต่บังเอิญถือตัวนี้
ยิ่งเป็นเนาะ
บัดจานพยิงหาละได้จานหาละ
ไผไปมอบ่ตะไคเจ้าบนหนึ่งเขานะพูดเลยจ้ะ
พันเดิง
ผัดเติงโอ้กาบ่ถือเนาะอืมท่านชุกช้ำเขากะ
คนบ่เคยหนึ่งเพิ่นเป็นหนึ่งแม่นแนว
เนาะ
ใช่ไหม
แล้วผู้หญิงพูดแล้วหนึ่งเออเรากิน
อืม
ไปมันชุกแล้วบ่มา
ยัง
แก้มไปเลย
ไม้มันก็ยังคือเก่าอยู่มาคันไม้มันก็มัดต่อ
น้ำแห้งปะ เขาว่าเจ้าบนหนึ่งเขาจ้ะ
ฟันหนวดเลย
เออตะไคร้ว่าเจ้าคือว่า
ก็ใช้เอาไพ่ไม้หมอเด้หยังคันไม้มันก็มัดต่อ
ยังยังอยู่
โอ้
เอาไพ่ไม้หมอ
บ่สุดดอกมัดอันนี้บ่นี่นะมัดเชือกกุกไม้อีก
อันนี้
เออ
ทมมันเลยก็ได้ทรายนะ
อืมคันบ่จือปะเลยเลยเนาะเวลาทมไป
โอ้เวลากลางไปนั้นบ่คุณได้คุณได้
อืมหมูก็
ใส่อันนั้นก็
เออ ครับเออห่างแล้วบ่นะฮะ
อืม
เอาแล้วบาด
คือง่ายเนาะ
อืมง่ายได้
อันนี้อันเย็บมันบ่
เออ เห็นแล้วให้เจ้าเหยียบลองเบิ่งเด้อ
อ๋อ
เอ่อ
อันตรายเนาะ
คันถือคนเจออ้อบิเป็น <laughs> จับบ่ดีน่ะ
เออ
เออกระถือคอยเย็บจะก้อยจะตัดสายมันก็ตัดบ่ได้บ่เด้เลย
เอาให้กัด
ตัดกกใหม่พุ่นเลย
เอาให้กัด
ตัดตัดกกใหม่แล้วถือมา
พักได้มาเฮีย พักอะไรเสียตอนเดี๋ยวที่ใส่ก่อน
โอ้
อืม
ต้องสำนานเท่านั้นได้นี่แหละ
แน่ออกมาแล้วเออ
เข้าใจ
แปะใส่ทางมันดอกกระไดอันนี้นะบริยานมันรัก
มันบ่ฮู้ดอก
อืมขุดเนาะขุดลงให้วิทย์เลยได้ใส่แล้วก็ทม
สำคัญมาสอบ
แม่นแม่น
แล้วหรอ
เอาโลดเอาโลดบ่เฮีย
สิจับอยู่เบิ่งก่อนนี่
มาสิเอาไปใส่มานี่ถือมาโดนเติบละ
มีลังเดียวนี่
เด้อเป็นกระสอบพู
โอ้
สองหลังนึงเนาะก็ชอบกันแม่นบ่
บ้าสี่บ่ห้าแล้วบ่
นี่
สี่
แล้วหรอโอ้ปวดดิ
อะเหยียบบังดู
รอบุกเนาะ
เฮ้ย
มันดอนเชื่อได้จ้ะ
อืม
เจ็บได้นะ
ดอนดอนแห้งบ่
บ่แห้งนะ
บ้าเหล็กนี่สามเหล็กนี่ดอนได้เหล็ก
เอาโลดเอาโลด
เด้อเด้อเด้อ
เอาใหม่เอาย่างผูแปะใส่
เด้อ
ผมไป
นะอย่าเห็ด
เด้อ
ยาวๆพุ่นผมไปยาวๆพุ่นพุ่น
อันนั้น เอาใหม่แท่งลง
เออ
อย่าเห็ดนะ
โอ้โห
บ่ได้บ่ดอนเอาเลยแต่ใบยาวๆกระเทินเลยเฮ็ดเฮ็ดได้เลยนะกระเทินเลย
เออรอบุกด้วยเจ้า
อะไร
มันได้มายาวๆเฮ็ดได้ชัด
เอา เอามือเจ้านะพลด
โอ้ยบ่ได้แล้วมือเจอะ
นี่ลองกระตุกนี่แต่ละครับ
เอามือเจ้าจิ้มนั่นแหละกับทกขึ้นไว้ไว้
อะจบจบจบมาพันกองเจอป่ะ
อ่า
โอ้ยแล้วแล้วแล้วมันที่เจอ
อ้าวมัน
โอ้ยแล้ว
อันนี้ก่อนมันตันอันนี้
เศร้าเศร้า
ธรรมดาเขาคุดคุมได้สะ
คมไม่เลย
เออ
แล้วแบบนี้เจอ
คมคมคม
ปัดนั้นมันถึงเออกระห่อ
ถือละถือกระหอกถือไก่
โอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ป่าเขาได้นะอยากอยากวิทย์แหละมันธรรมดามันเป็นคุมเด้เซ็ตลันใส่มือปะวะ
เออ จับถึงเสียลันเลย
เออ
อ่า
อ้าวเรียบร้อย
เวเวลาการละคร
โอ้ยมันก็โพดหมดแล้วมันเห็นสีแดงขาวไปเจออยู่เนี่ย
เฮ็ดไปเลยแต่ทานไก่
เฮ็ดเอาหมอตักน้ำฝนตกแท้ๆมา
แน่นอน โอ้เอาหมอตักน้ำฝนตกบ่
ตกเลย
นั่นน่ะบ่
อืม
บ่เคยบ่รู้จักได้แบบนี้จะได้
จะพ่อโลดจะหน่อย
อืม
มาป่า
เฉพาะตะกี้เห็น
ฝนตกตลอดเนาะ
ช่วงหน้าแล้งตอนน่ะว่าหมอตั้งนั้น
เออ เออ
บ่
สิเว้าบ่
อันเมื่อเจ้าเอารถไถอันขามหวยอย่างเงี้ยเป็นน้ำหมอตักน้ำนี่มันบ่ได้ตกที่นี่
อืม
เออ
มาโคไก่บ่บัดนี้บ่ไก่ตำแจ่วจุบ่บ่ไก่
มันสั้นก็หู
บ่
ฮะ
แม่มันยาวก็หูนะโอ้
เดี๋ยวตำบักหุ่ง
ตำหุ่งเอออย่าตำแจ่วจุ
ก้อยแจ่วจุก็เฮ็ดได้
จุบ่
เฮ็ดเป็น
ฮะ
จุบ่
อีซอยแลบๆรถจะหน่อย
เฮ็ดเป็นแต่แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
เอาเพียไปก่อน
มา
ทางทีมงานเขาก็
โอ้บ่ไก่ตำเป็นเนาะหุ่งเนาะ
โอ้
แซ่บแซ่บอยู่บ่
ตัดเอาไหมตัดไว้
เว้ย
เป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้าส้มตำได้แล้ว
บอก ผู้พักได้ตีนไก่บองเราเลย
บ่ได้ชุดในนี่อะไรได้บ่ได้แม่นย่องเจ้าของนะ
อันนี้ได้
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเลยของคักอยู่กับผู้เฮ็ด
บางทีก็ตำนี่กินฮอดเมียก็มีเมียเคยตำสู่กินเด้
แม่น
ตำก็มีส่วน
เออ
สูตรน่ะได้
โหดอก
ตำหุ่งจุใจขึ้นฮอดเมแล้วเนาะ
กินฮอดเมียเคยตำสู่กินเด้
แม่
อืมเมแบบมีผู้ว่าวใหม่ล่ะ
อ่า
ตายแล้ว
ก็ดีคือกัน
แล้วชาติ
ไปอยู่ห่างๆกันเวลามาห่างกันมันจะจับคักๆดีกันนะอยู่นำกันของมือเบื่อ
แม่นเลย คันอยู่นำกันนี่แม่เบื่อแล้ว
เป็นตาซัก
เนี่ยแม่นเลย
หึเอาบ่มักเอาเบี้ยพันกองยังที่ต้องสอง
อ่ะจักแนวใด
โอ้แดงขนาดโลด
อืม
หลายคนโมนเนาะเซล
ครับ
แม่น
ๆเออ
มวนพวดหมูจะบ่มาใกล้แถวนี้
<laughs> มันยานเสียงติ
เดี๋ยวมอนบอกไปเห็นบ่หมูดุดมอนบอกบ่เห็นหมูดุด
เห็นนี่ยิงแล้วเนาะ
ถามอีกมัน
ห้ามล้อได้
อืมก็แห้งเลย
ออกมาเป็นโพงเสือเสร็จโลดบาดนี้
อืมบ่มีพิษนั่นนี่
เหลืองคือเดียว แดงแป่งมา
กินไปดิกับน้ำเพียบ่น้ำเพียไก่บ่
บ่ได้นอนแล้วไปสินอนบ่เสียกับเขาบ่ได้นอนได้นอนอยู่อู่มันนอน
หนังบ่
ผ่านเติงว่าพื้นประชาวน้อยทัด
โอ้ยมักปานนะ
เคยไปทีมงานน่ะเคยคือเห็นอยู่เว้ามาพี่บ่เว้า
ผู้ใด
เจ้านะ
เรามักผู้สาวหน่อยนะครับ
เออ
อืมๆโอ้ย
ตะโก
เรามักว่าแต่ผืนผู้สาวหน่อย
ผู้ใดบ่มักตัวนั้นก็
ตะไคร้ตะไคร้แล้วบ่มักตะไคร้
บ่แม่นผู้ชาย
เนาะ
โอ้ยเบิ่งดูคนกินเลิกลุกอีกแล้วเช้าไหม
เออ
เรา
อันนี้ได้
เออ
เราเว้าอยู่ดิฮักครอบครัวถ้า
อืม
คอยตั้งสั่งถ้าได้คน
อ่า
มาเจียเด้อบาวผมมา
โดยโดย
อย่าใส่ร้ายเขาครัว
เออแล้วว่าเจ้าก้อยแจ่วแซ่บ
เดี๋ยวเนาะโมเลย
ถ้าเกียร์นี่พี่น้องเห็นไง
ยับไปไกลๆแน่
เอาไหมเมียไปอะไรนี่
เสื้อแจ้บ่
เฮ้ยหานายพันไปซิว
อย่าว่าจะเป็นบีมันนี่
เออเรามอมวับดูได้หาได้
เออ
รูปเหรอกระลุ่มรูปได้นะ
ให้ได้เลิกกินในพาดง่ายในพาดเติ้ง
นอนเพียโดด
จุนำบ่
จุน้ำแน่
ว่าดอกกระดูกมันก็เอาเฮาอีกหน้าเข่งนะผู้
ขิงขิงมีกระกระ
ปลาตัวนี้นั่นโพดมันน่ะเอาหมดเลยเนี่ยเนาะ
มันเลยได้
ก็ตกสนามลายนะพันเลย
ปลาตัว
สนามลายโหดเลย
ยันมันคมอะ
มาเพีย
มันมันยังเหนียวอยู่นี่ก็โอเค
สุดใจได้คือเขา
อืม
มันมีน้ำปลาแดะคนละอ่อน
อืมเป็นใจเบาเฮีย
แม่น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 ของมัก
มาไกลเนาะ
ในพันเติงบ่มักปานใด
ปีละครั้งนะจะกินนี่
โอ้ยหลายปีแล้วครับบ่ได้กินต้มแพ้กันเลย
เกี่ยวจุบ่พอมา
ซอยจุซอยจุก็ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดในซีฟู้ด
ใส่
ซอยมาพริกดิบแล้วเอาอันอันอ่าแม็กกี้
ซอยเฮ็ดมาเพียเนาะ
น้ำซีอิ๊วหรือว่าแม็กกี้เออเจ้าเจ้าเจ้าทำไปพอดีกินแซ่บกินแซ่บนะกันว่าอู้คักคักคัก
อืม มาเองแหละ เอาหม้อแย่ง อะ
อืมไปเลย
กระดูกมันเอาไปเชื่อมมา ค่ายเคิร์งนะผมไว้ก่อนแล้วนะ
สไตล์นี่แหละเนี่ยเคยตำหงสุกินเลย
โอ้สีมขาวขนาดเนาะ
แม่นอะไรเลย
ไปกินเองน้องเนี่ย
ซีมคอย
บอกตายเพิ่นไปเอาเงินไปตาเพิ่นอยู่เฮือนก็เลยเพิ่นขึ้นฮอดตอนอยู่นำกัน คนชอบกินหมูไหลแต่ว่าเขา
เห็ดแจ่วเพียก่อนตัวนี้
หืมบ่เป็นว่าแจ่วหมักเพชร
บ่แจ่วเพีย
แจ่วหมักเพชรนะ
อืมเพียไก่
เอาเกิดพึ่งโน่ใช่ตัวนี้นะ
ใส่จักน้อย อันนี้กะบ่แมนบ่ใส่น้ำมาต้มน้ำสดเนาะ
อืมนี่เสื้อลายรถ
ฮะ
ไม่ได้เพชร
อืม
เสือเราจะโหอักนะ
ไปเรียกว่าเมาเลย มันก็เรียกดีเอามาสั่ง
หายเข้ามา
ไก่มากได้
ต้มน้ำสดมันตัวนี้
เป็ดไก่มันก็มากแล้ว โอ้ยเอานี่คำใหญ่อิ่มไว้เนี่ย
หักเสียน้ำอ้อยหน้าหมดก่อนเนาะ
เบอร์อะไรยังที่บอก
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
เมื่อล่ะ
หมดแล้ว
บ่จากลิตรเมื่อคืนนี้นะ
อ๋อตัว
แบบเศร้ากว่าลิตร
จนหน้าแดงบ่
เป็นอะไรน้ำจิ้ม
ตับบ่มาลองเบิ่งดูตับนะ
เนี่ยน้ำน้ำ น้ำยังก็น้ำแจ่วซีพุด
พักครับ ตับเนี่ยแล้วก็อันนี้มันน้อยหนึงหมดหลายดอกคำเดียวแหล้วแนวอยาก
อย่างนั้นเรา
ทำมาแล้วอยากบ่อยากหลายดอก
เมื่อกี้นี่ก็แนวอยากเอาอีกบันก็แนวอยากอีกแหละ
ทีมงานเขาเห็นหยังนี่นะ
เอาแนวแนว
ฮึ
เบิ้งจุจุจุ
ยากมามา มาได้เลิงรถ
สุดยอด
อืมมา
มาเลยเด้
ปอเถอะ
ได้
โอเค
หมอนี่ให้ให้คักกว่าหมอเมื่อคืนอีก
อื
บ่
ม
สุดยอด
แนวนั้นบ่
อืม
มามามา
เบิ่ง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 ทีมงานเขานี่บ่
ขออนุญาตพี่น้อง
สงสัยอยู่ในทงนี้สิบ่ได้กินแล้วนะ
มาเอาออกมาโลดกันนี่นะ
หมานเลยนี่เนาะจักโต
สองบ่
บางชอกโตนกเป้าชอกโตอืม
คันอยากให้เหลือใส่หน้าเตยลายๆโลด
ลายแล้วมันจะเป็นลาบสดเลย
เออพอดีพอดีเรือเราไปเห็ดแจวเห็ดแจว
พลาดไร่พลาดมี่พลาดเดือนมากหมด
เออ เอามันเนาะ
ยังเหลือแต่พลาดกองมา
เดี๋ยวไปปรุงอันนั้นก่อน
เนาะ
มาอยู่มาอยู่พอได้เป่าพอได้เป่า
เก่งเก่งเก่ง แม่
เป่าชี้เถื่อนะ
พูดบ่อยไปได้
พานุนให้ได้กินได้มื้อนี้
คุณบ่อยไปบ่อยไป
ฝีมือพันหนวดแน่นอนได้
มีผู้มักเพชรบ่มักเพชรอยู่บ่
อืม
เอาเผ็ดๆโลด
แต่ว่า
มันจังแซ่บ
มันพวกนี้มันต้องเพชรและจังแซ่บ
แม่นแม่น
คันกินจืดๆจางๆแล้วโอ้ยแล้วละผ่านละ
เปิดว่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเก็บทริปตัวนี้
ช่วยน้อยสัก
เอ้ยกินมันบ่ได้ตัวเหนียว
วันนี้วันนี้มันลง
เฮ้ยยังอีกคนหนึ่งบ่ทีมงานเขานะ
แม่นแหละผ่านกองทันมาอยู่ไปแต่เมื่อคืนนี้
สอง สี่หกแปดสิบ
โบงเด้อเก็บไว้เด้อ
นั่งผู้หนึ่ง
โบงเขา
ลงทางแล้ว
เนาะ
บ่ลงปูนน่ะบ่ลง
ลงทางแล้ว ทางกองลงทางแล้ว
บ่ลงแล้ว
เออแต่เราบ่ลืม
อันนี้บ่เดือนกับบ่ฮอด
มามือมือแล้วกินกินข้าวพ่อมีอันทีมงานแต่งให้กินเนาะ
มามามาทุกคน
อ้า
ไป
กินข้าวเสาหรือเทงมันนี่นะ
ช่วยใส่อันนี้ได้สักบ่มีไรเนาะ
อ้าวโล
นี่แหละนี่
นี่
นอนเพไก่ได้
แล้วตัวนะ
ผ่านไก่ผ่านไก่อันนี้
มามามา
เอาว่ากินข้าวกินน้ำ
อืม
อยู่ตลาดนี่ประมาณ
ทางอ่ะแค่ทางนี่นะ
ชาวไปพัน แล้วแนมเบิ่งนะแม่แล้วแนมนะ
เออ เดี๋ยวแน่มึงเจ้าบ่ได้ติบข้าวใหญ่
เราบ่เขา
เอาดูคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งเขาบอกให้เอาคำใหญ่เลยติดลิขสิทธิ์นะคำน้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่
อะไร ไอ้เดิง
โอ้เป็นนี่เลย
มามาจากยิ้วน่ะกินได้เด้อ
แซ่บบ่
ทำเนี่ยมาไกลทำในนะ
เก่งใจ
คอยมันก็เหมาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
แปลงหกไม้เฮ้ยจะแปลง
มามา
มามากินข้าวกินน้ำเลยมาหัวแล้วก็
มีเวลาบ่ดี
โอ
หมุนปาก้นี่โลด
เข้ามาเข้ามาทิมเพิ่นตอนนี้
มากินโลด
อืม
อ๋อนั่ง
โอ้ยขอจากนางคือเจ้าได้แต่มันเปียก
แต่ว่าชุดนี่บ่ได้เปลี่ยนชุดแต่วานนี้ได้นี่นะ
เฉพาะเมื่อ
น้ำกับบ่ได้อาบ
เหล้านึงหัวหน้าเฮ้ย
แต่คันออกจากบ้านนี่เปลี่ยนไว้
งู
โอ้ มีแล้วสุด
งูไผ่มันวื่งโพด
คันว่าฮู้ว่าสิแวะบ้านเวียงนี่แฮงคักนะ
บอสุดดีๆตายขึ้นมาไกล
บ่กล้าเฮ็ดเลยไปนี่ เป็นอะไรนะบ่คือปิ่นค้างเจ้า
ยายาแล้วนะ
จะยากแล้วบ่
หายแล้วหมอหมอมีฮอดพี่
อืม
บ่บ่เนาะ
นี่มันมีโทยาว
เอออย่ามายาแล้วตัวเนี้ย
บอล
ป๋าตัวทีมงานใช่บ่เป็นเลยผ่านได้ผ่าน
บ่แซ่บกับกวางตีมาเพียไก่บ่แซ่บ
จัก จักปีแล้วบ่ได้กินนะ
สิบกว่าปีนะ
อืมแถวบ้านเจ้ามีบ่
โอ้ช่วงนี้บ่จักมีปานใดอยากรับ
มีมีก็บ่หลายเนาะ
มีอยู่แต่บ่หลาย
อืม
กินมาเพียไก่บ่ได้มันแต่
เป็น
แกไปห้องหมอแล้วแหละพุ่นนั่น
โอ้
เห็นดีนะมันกินบ่ได้
บ่บ่พม่ากลำนะเราบ่ได้กินได้
เออช่างกันเนาะ
อืม
บ่กินบ่
โอ้ยคอยจงไว้ให้เจ้าเจ้ามัก
พอก่อน อืมพี่ไปบ่
ไป
ฮะ
ไป
ไปก็ลุกแล้วว่า
พักผ่อนก่อน
อืมตอนนี้กินข้าวกินน้ำทีมงานเราก็นอนแซวแซวทุกคนได้พักผ่อนนะโอเค ทุกคนได้ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะมื้อนี้นี่ถือว่าพี่ได้ไปลัดเสา มาทีมงานเราได้ไกลแต่เมื่อคืนนี่แล้วก็ให้อยู่กิน แล้วก็พักผ่อนอืมตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงในคลิปหน้า พอได้ไหมขอบใจที่ติดตามแล้วครับชมพักผ่อนก็ทุกคนเลยจะนอยไปหารัดแรงอีกอืม